ทุกคนนะครับอยู่ผมซีเข็ดนะครับทุกคนตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเลื่อนมา1ชั่วโมงนะครับเปิดตอน5โมงเช้านะครับทุกคนก็แจกตั๋วกับ5ใบ collabo มาแล้วนะครับอย่างอควาแมนหรือเปล่าไม่รู้บอกไปแล้ว แจกเป็นตัวไอ้ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรวะทุกคนเฮ้ยมีดาวตกด้วยผมไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยครับทุกคน ตอนแรกก็ กะจะดีใจแบบ Black Clover มาอุ้ยเด็กคุมินข้างหลังน่ารักมากเลยกับอควา ไหนดูตี หูรอบนี้9ดาว4ตัวทุกคน แบบมันเจี๊ยบผมจะเปิดเลยดีกว่านะเพราะมันแบบ ยังไงเพิ่มโอกาสมันก็ไม่เท่าไหร่เพราะมัน9ดาวทุกตัวแล้วผมไปดูดิมันจะมีตัวไหนที่ทะลุอมตะบ้าง ลองไปดูที่สะสมดีกว่าครับทุกคน มาดูตัวอย่างไอตัวนี้นะครับดูตัวฟรีก่อน บานิส damage 2 skill เอาไปทำ P100แบบฟาร์มโหดได้อยู่มาดูพระเอกดีกว่า คาซึมะ ไม่ทะลุอมตะนะตัวพระเอก ถือว่าเป็น9ดาวที่ กลางๆผมว่ากลางๆอยู่เพราะมันยังไม่ทะลุอมตะนะครับทุกคนส่วนความสามารถเป็นร่างโคลน แสดงว่าพระเอกไม่ใช่คู่เทพนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวลองไปดู อีกตัวครับทุกคนเป็น ดัตเนส skill แรกนะครับเป็น buff เหรอโอเคเป็น buff ฟื้นฟูพลังชีวิต กับเพิ่มพลังชีวิตเลยเฮ้ย skill ทะลุอมตะนะครับเป็น damage ไม้ เชดโดเป็นความสามารถอะไร เป็นสายพลัง damage ไม้ ก็ดีอยู่ทุกคนแต่มันความสามารถ hyper มันเป็นตายเกินนะครับ อันนี้เป็นเพิ่มแรกขั้นหนึ่งนะครับ300มาดูเด็กมินดีกว่า เพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็อัตราการใช้ทักษะ damage ทะลุไหมยกเลิกอมตะ 4,000 โอ้โหโคตรรุนแรง damage ไฟไหวพริบผมต้องจัดละ ตัวนี้น่าจะทะลุ ทะลุอมตะ3ตัวครับทุกคนยกเลิก buff อมตะขัดขวางการฟื้นฟูทำให้ศัตรูชะงัก ห้ามใช้ศัตรูใช้ทักษะ4วิน่าจะเป็นตัวป่วนนะครับตัวอย่างอควา มี buff อมตะด้วยฟื้นฟู โอเคครับผมอันนี้อุ้ยหยุดเวลา ชิโต้มีตัวเดียวที่หยุดเวลาไหมเนี่ยมีคุณมินความสามารถอะไรหยุดเวลา2ตัว รอบนี้เกิดแน่นอนครับทุกคนผมไปเปิดเลยดีกว่า คู่เทพก็น่าจะถ้าเอาเป็นคู่เก่งผมก็น่าจะเป็นนี่นะครับทุกคน เป็น เมคุมินกับอควานะครับทุกคน ส่วนเกียร์รอบนี้ เป็นเกียร์ช่องตกแต่งช่องท้ายนะครับทุกคน เป็นค่าพื้นฐานนะครับทุกคนเราขอดูช่องกลางหน่อยครับ ช่องกลาง ดีนะครับเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย อุ้ยกระทาดีพลังเวทแล้วก็ต้าน skill แล้วก็เรียกไวนะครับทุกคนผมเปิดก่อนเลยครับผมจะไม่เพิ่มโอกาสทั้งนั้น ขอ ในคูมินเนี่ย damage ต้อง 4,000 ป้า100%ไอหมาจิ้งจอกมาไหมวะเนี่ย แล้วผมเข้าอีกรหัสด้วยนะครับทุกคนอยู่อีกเครื่องนะ ปรับ ไอ้บาวสกายเรียบร้อย50ใบผมเจ๊งวะเนี่ย โอเคครับจัดไปต่อครับ แบบรวดเร็วดาวิชี่มีแล้วมีไปล้านตัวแล้ว ไก่บลึบผมว่าตอนนี้ตู้มันน่าจะเละเตะตุ้มเป๊ะขอดูเลยมีในตู้ยัง มีแล้วนะโอกาส 0.8 มันไม่เพิ่มโอกาสไงบลึบ หมูนักข่าวมาไหมเนี่ย ผมจะใช้สูตรนะครับตัวไหนก็เอามาใช้ได้หมดแล้วทุกคนมาทำ9ดาวได้หมดแต่ก็ถ้าตัวเก่งจริงก็มีเมคูมินกับอควานะครับ ที่มีความสามารถหยุด5วิ ถ้ามีหยุด10วิขึ้นมาจะเป็นไงไหมบรึบ ไอดีหลักผมน่าจะไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวฟรีดีกว่าในคลิปต่อไปนะครับทุกคน แต่คลิปนี้ขอได้ก่อน หมดละตัวผม พอดีมันแบบแย่งเปิดกันทั้งเซิร์ฟจึ๊บ มันคืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย ผมยังไม่ได้8ดาวนะครับที่ส่งมา ปรับ เรียบร้อยครับโดนเล่นเงาที่เรียบร้อย เรียบร้อยครับหมดตัว แล้วผมค่อยเอ้ยมันมีให้เก็บชิ้นส่วน แจกเป็นกบ hyper 1ตัวโอเคครับผม แล้วผมก็ไปหาตัวเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับผมคลิปนี้ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ